พวกคุณรู้ไหม เพจผมเนี่ยแม่งเกลียดการเฉลยมายากล วันนี้ผมจะมาสอนเล่นมายากล เสกเหรียญ หยิบเหรียญกลางอากาศมันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้ ไอ้เชี่ยมนุษย์อะไรบ้าอะไรมันจะไปหยิบเหรียญได้กลางอากาศนี่ผมเฉลยเลยนะ การเล่นกลพวกนี้นะคือมันซ่อนเหรียญไว้ในมือ นี่ซ่อนไว้ในมือ เนี่ยมันซ่อนไว้ในมือก่อนแล้วมันก็ทำมือให้เป็นธรรมชาติเนี่ย ไม่ต้องไปมองมือนะทำมือให้เป็นธรรมชาตินะ ทำมือเป็นธรรมชาติจากนั้นนะครับ แกล้งมองไปที่จุดจุดหนึ่ง ถ้าเราจะเสกเหรียญนะไอ้ข้างนี้เราซ่อนเหรียญกำเหรียญไว้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็อย่าไปหยิบอย่างนี้คนก็เห็นใช่ไหมเราหันหลังมือไปหยิบ ชุบ นี่สามารถเสกเหรียญได้ เห็นไหมนี่คือการเสกเหรียญ แต่นักมายากลเก่งๆเนี่ย เขาสามารถเสกได้เรื่อยๆเลยนะ โดยที่คุณไม่รู้เลยนะว่าเขาไปซ่อนไว้ตรงไหน เนี่ย ไม่มีนะเว้ย นี่ไม่มีนะเว้ยไม่มีนะเว้ยดูนะ ฟืบเหรียญจีน นี่เป็น3เหรียญ เป็นไง ไม่มีซ่อน1 2 3นี่3เหรียญจริงๆนะเพื่อนๆดูนะดูนะไม่มีอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูทีละเหรียญ ดูนะ โอเค โอ้โห ดีดหายเลย ดีดหายเลย เป็นไง นี่ดีดหายเลย ดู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  เหรียญจีนนะ นี่กลายเป็นเหรียญเงิน ดูทันไหมครับดูทันไหมครับ ถ้าดูไม่ทันดูนะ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  โอ้ย นี่เปลี่ยนจะเดี๋ยวเฮ้ย นี่ไม่ได้แบบโอ้ยมีสองนงสองหน้านี่ ดูดีๆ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  เดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่า มันมีเหรียญอยู่ทั้งหมดกี่เหรียญ2เหรียญใช่ไหมตอนเนี้ย2เหรียญนะดูดีๆนะ ผมแค่ทำแบบนี้นะ ผมแค่เทเหรียญจากมือเนี้ยมาไว้ในมือเนี้ย เพื่อนๆเชื่อไหมจาก2เหรียญมันจะเหลือเหรียญเดียว จริงๆเทเหรียญจากมือเนี้ยเทมาใส่ฝั่งเนี้ย นะดูดีๆนะผมนับ1 2 3ปุ๊บเหลือเหรียญเดียวเลย นี่เหรียญเดียวจริงๆเนี่ย หายไปไหน เหลือเหรียญเดียวหายไปไหน อีกเหรียญหนึ่งหายไปเลย นี่ไม่มีนะครับฝึกได้ไหมฝึกได้ไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิดดูแม่งเหมือนยากโคตรง่ายเลยมันเป็นกิมมิคพิเศษ